ถ้าการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นเต็มที่แล้วอย่างที่เราพูดกัน ผมว่าอีกนานเท่าไหร่ไม่รู้ล่ะแต่ว่าถ้ามันไปได้เต็มที่นะครับรัฐมนตรีว่าอีกนานไหมครับ
ครับ
ถึงจะถึงเต็มที่
เต็มที่ก็อีก
ชีวิตนี้ผมได้เห็นไหมครับ
อาจารย์อายุยังไม่มากนะ
ห้าสิบเอ็ด
ต้องได้เห็นนะ ต้องได้เห็น
ชีวิตผมได้เห็นนะครับ
คำว่าเต็มที่เลยเนี่ย มันก็คง คงจะ จะพูดว่ายังไง คือมันยังจะต้องมีการผลักดันพัฒนากันไปนะแต่ว่า
ไม่เป็นไร เต็มที่
กระจายได้มากๆเนี่ย
ฮะมากๆอย่างที่เราพูดพูดกันมา
ถ้าช่วยกันผลักดันจริงๆ น่าจะทำได้ ภายในเวลาในหลัก ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย น่าจะเรียกว่าแตกต่างจากเดิมแบบ
น่าจะเห็นหน้ามือหลังมือตรงนี้นะครับห้าปีสิบปีเนี่ยนะครับ
มากเลยนะครับ ครับ
คำถามก็คือว่าโฉมหน้านักการเมืองโฉมหน้าพรรคการเมืองจะเป็นอย่างไรจะเปลี่ยนไหมครับถ้าถ้าการบริหารเรื่องท้องถิ่น
เปลี่ยนฮะ เปลี่ยน
คิดว่าจะเป็น
คือในส่วนของท้องถิ่นเขาเอง แนวโน้มที่ระบบพรรคการเมืองจะไปพัฒนาคงไม่ค่อยมีนะ แต่ว่าเมื่อกระจายอำนาจมากๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้แทนระบบพรรคการเมือง สิ่งที่จะเกิดขึ้นมากๆก็คือว่าถ้าเรากระจายอำนาจแล้วเราทำให้ประชาชนเข้าใจด้วยนะครับว่าต่อไปนี้งานไหนเป็นหน้าที่ใคร
อืม
งานไหนเป็นหน้าที่อบต.งานไหนเป็นของเทศบาล งานไหนเป็นของอบจ.
อืม
และงานไหนเป็นของกรมโยธากรมทาง หรือถ้าจะมีผู้ว่า ซี อี โอ อยู่งานไหนเป็นหน้าที่ผู้ว่า ซี อี โอ
สส
งานไหนเป็นเรื่องของรัฐมนตรี
อืม
และคำว่าหน้าที่รัฐมนตรีก็มีสสไปคุม
อืม
รวมทั้งหน้าที่สสก็ยังจะมีฝ่ายนิติบัญญัตินะ
นิติบัญญัติครับ
และตรวจสอบควบคุมการทำงานของรัฐมนตรี
ครับ
หรือฝ่ายบริหาร
อืม
และอาจจะดูแลราชการด้วยแหละ ถ้าเราทำให้ประชาชนเข้าใจอย่างนี้ และเมื่อมีการกระจายอำนาจไปมากแล้ว ประชาชนในท้องถิ่นก็จะเรียนรู้กับการปกครองตนเอง พัฒนาศักยภาพขึ้นมา เรียนรู้ที่จะเข้าใจปัญหาต่างๆ อยากจะกำหนดท้องถิ่นยังไง จนพอเข้าใจอย่างนี้แล้ว ต่อไปประชาชนเขาจะมาตั้งคำถามอีกแบบหนึ่งกับนักการเมืองและพรรคการเมือง
ตกลงพรรคกัน
เขาจะไม่ถามแบบเดิมว่าถนนเขาเมื่อไหร่จะได้
อ่า
สะพานเมื่อไหร่จะเสร็จ
คำถามอะไรครับที่จะถาม
เขาจะรู้ว่าเขาจะรู้ว่าถนนมันเรื่องของฉันทำกันเอง
อืม
เดี๋ยวฉันจะไปพูดกับเพื่อนที่เป็นอบต.อยู่
ครับ
หอสมุดประจำอำเภอนี่เดี๋ยวจะไปพูดกับนายกอบจ.ให้ทำ
หรือเทศบาลเทศมนตรีอะไรก็ว่ากัน
แต่ การศึกษา เด็กยัง เรียนแล้วยังคิดอะไรไม่ค่อยเป็น
สู้ประเทศอื่นไม่ได้
สู้ประเทศอื่นไม่ได้เลยรัฐมนตรีว่าไง
อ่า
พรรคการเมืองจะว่ายังไง
อืม
ขายข้าวกับต่างประเทศเนี่ยเจรจาแล้ว เสียเปรียบเข้ามา
อืม
ทำยังไงรัฐบาลจะไปเจรจาได้ดีกว่านี้ไหมยกตัวอย่างนี้นะครับ หรือพันธุ์ พันธุ์พืชบางชนิด มันน่าจะค้นคว้าอะไรให้ดีกว่านี้ซึ่งในท้องถิ่นเขาเนี่ยยังทำไม่ได้หรอกแต่เขาอยากให้กระทรวงเกษตรเนี่ย
อืม
มาดูแลให้ดีกว่านี้ได้ไหม
อืม
เขาก็จะยกปัญหาระดับประเทศมาพูดกับ นักการเมืองและพรรคการเมือง
ตกลงก็จะใช้
นักการเมืองพรรคการเมืองก็ต้องปรับตัวอย่างขนาดใหญ่ว่าต่อไปนี้ชาวบ้านไม่ได้มาขอถนนไฟฟ้าน้ำอะไรกับท่านแล้ว เขามาขอเรื่องยากขึ้นเรื่องใหญ่ขึ้น การปรับตัวนะครับของนักการเมืองพรรคการเมืองก็จะเกิดขึ้นและรัฐมนตรีอย่างที่ผมเราพูดกันตอนต้นบอกว่ามาดูว่าบ่อน้ำบาดาลจะไปลงที่ไหนนี่ต้องเลิก แล้วต่อไปก็ชาวบ้านทำกันเองส่วนรัฐมนตรีก็มาดูว่าจะใช้ทรัพยากรของประเทศน้ำใต้ดินจะจัดการกันยังไงของประเทศนี้นะครับ
เอ๊ะฟังดูก็เป็นการ
แร่ในประเทศนี้จะจัดการยังไงนี่เอารัฐบาลมาดูสินะครับมาดูเรื่องใหญ่ๆเจรจาความร่วมมือเอ่อเรื่องแก๊สธรรมชาติกับต่างประเทศนี่จะว่ายังไงเนี่ยนั่นไปดูแบบนั้น
ครับ หมายความว่าการแบ่งงานกันเนี่ยมันจะชัดขึ้นและจะดีขึ้นสสรัฐมนตรีสวก็ไปทำระดับชาติส่วนระดับท้องถิ่นก็มีคนดู
ครับ ครับแล้วก็บังคับให้เกิดการพัฒนา
แล้ว อืมอันนี้
เพื่อไปรับกับงานแบบนั้น
ครับอาจารย์ธเนศนะครับคำถามสุดท้ายนี้จะว่าไง
เอ่อผมคิดว่าอีกในช่วง ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับ สังคมไทยจะก้าวสู่การกระจายอำนาจเร็วยิ่งขึ้น
รัฐมนตรีบอกห้าถึงสิบอาจารย์ไปยี่สิบ
นะครับ ผมให้ยี่สิบ ผมให้ยี่สิบ
ครับ
คือว่าหมายว่า ห้าถึงสิบ นี่ก็ดีแต่ว่าจะดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับแต่ว่ามันมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขสองข้อ
ครับ
ข้อที่หนึ่งผมอยากเห็นข้อที่สองข้อที่หนึ่งก็คือว่า ผมอยากเห็นรัฐบาลที่มุ่งมั่น อยากเห็นการกระจายอำนาจปรากฏเป็นจริง
อืม
จริงๆนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันจัดการประชุมใหญ่ๆ ให้ให้การรับรู้ของรัฐบาลเป็นเอกภาพให้สังคมเป็นเอกภาพนะครับให้เรียนรู้ว่าการกระจายอำนาจเป็นทางออกจริงๆนะครับไม่ไม่ใช่ขัดแย้งกันหรือว่าคนละทิศคนละทางมันมีเรื่องหนึ่งซึ่งผมอยากจะเรียนท่านอาจารย์คือว่า
ครับ
ผมคิดว่าด้านหนึ่งรัฐบาล สัญญากับประชาชนเสนอนโยบายต่อประชาชนอยากเห็นผลงานอยากมีคะแนนอยากอยู่ในตำแหน่งอย่างมั่นคงยั่งยืนนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะมันต้องชัดเจนนะหลายเรื่องมันเป็นงานของท้องถิ่นที่รัฐมนตรีว่านะก็ต้องบอกไปเลยว่านี่เป็นงานของท้องถิ่น
อืม อืม
มันไม่ใช่เรื่องว่ารัฐบาลต้องไปรับเหมาทำแทนทุกเรื่องจะลงไปจัดการทุกเรื่อง
ครับ
งานท้องถิ่นต้องให้คนท้องถิ่นทำถ้าอย่างนี้แล้วนะก็จะไม่เป็นการห่วงว่ารัฐบาลต้องลงไปทำทุกอย่างซึ่งพอลงไปทำทุกอย่างแล้วมันจะเกิดแนวโน้มรวมศูนย์อำนาจขึ้นนะครับข้อที่สองก็คือผมคิดว่าที่ท่านรัฐมนตรีพูดเมื่อกี้นี่คือเวลานี้การโอนอำนาจโอนคนโอนเงินค่อนข้างชัดเจนละ
ครับ อืม อืม
แต่ในเชิงวัฒนธรรมนะครับผมคิดว่าปัญหาหนึ่งเราไม่ค่อยเชื่อมโยงกันก็คือว่าเราไม่เคยเอาเรื่องปฏิรูปการศึกษา มาผูกกับการกระจายอำนาจการสร้างความเข้มแข็งกับชุมชนเราพูดแต่ว่าทำไงเด็กจะเก่งอย่างเงี้ยนะครับคือปัญหาเด็กเก่งแต่ว่าไม่เป็นเราไม่ได้สร้างพลเมืองที่ดีนะเพราะฉะนั้นปฏิรูปการศึกษาต้องสัมพันธ์กับการสร้างพลเมืองที่ดีมีความรู้ความเข้าใจในทางการเมืองกับการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นด้วยตรงนี้ผมคิดว่ายังขาดอยู่ซึ่งต้องพัฒนาให้เข้มแข็งมาก
อืม อืม ครับ ครับ